กายคตาสตินะครับ การระลึกถึง สามสิบสอง โกฏฐาสะนะครับ มีเกสาโลมานะขาทันตาตะโจเป็นต้นเนืองๆ ชื่อว่ากายคตาสติ องค์ธรรมได้แก่สติเจตสิกที่ใน มหากุศลจิตแปดที่มี นะสามสิบสอง โกฏฐาสะเป็นอารมณ์นะครับ คราวนี้เราก่อนที่เราจะมาดูโกฏฐาสะนะครับ ถามว่า ในการเจริญกายคตาสติ นะครับ ถ้าเว้นจาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติ นะครับ กายคตาสติย่อมไม่เป็นไป เชื่อไหม ถ้าไม่มีพระผู้มีพระภาคตรัสรู้นะครับ กายคตาสติไม่เคยมีอยู่ ไม่เป็นไป เพราะอะไรครับ เพราะจะมีแต่พระผู้มีพระภาคเท่านั้นที่จะเห็นร่างกายโดยความเป็น ปฏิกูล นะครับ ดังนั้นก็คือตรงนี้เป็นเรื่องของพระสัพพัญญุตญาณนะครับ เป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่วางจิตวางใจค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็เป็นกรรมฐานที่บอกว่าเป็นธรรมเอก พระพุทธองค์ยกขึ้นเป็นธรรมเอก ดูจากไหนครับ ยกขึ้นเป็นธรรมเอก มีกายคตาสติมีอะไรบ้างที่เรา คุ้นเคยในพระสูตร ท่านถามท่าน พระมหากัสสปะเนาะ ที่ให้กรรมฐานใช่ไหมฮะ ท่านให้กรรมฐานพระมหากัสสปะ ที่บอกว่า ธรรมหนึ่งที่ควรเจริญคืออะไรเอ่ย ธรรมหนึ่งที่ควรเจริญ
เข้าไปตั้งความสามสามประการครับ
ใช่ใช่ตั้งสามประการ
เข้าไปตั้งความเคารพไว้ใน
ตั้งความเคารพไว้ใน
ภิกษุผู้เป็นนวกะ
ภิกษุผู้เป็นนวกะมัชฌิมาพระเถระครับ
มัชฌิมเถระ
แล้วก็อันที่สองคือ จำได้ไหมที่สอง
ตั้งใจฟังธรรม
เคารพในการ
เคารพในการ
ในการฟังธรรม
ฟังธรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง
อย่างใดแล้วก็สาม
เข้าไปตั้งสติไว้ในกาย
เข้าเข้าไปตั้งสติไว้ในกายก็คือกายคตาสติอันสหรคตด้วยความสำราญ ตรงนี้เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าธรรมหนึ่งที่ควรเจริญก็คือกายคตาสติที่สหรคตด้วยความสำราญนะครับ ส่วนกายคตาสติเนี่ยพระองค์บอกว่าถ้ากระทำให้มากแล้วเนี่ยย่อมเป็นไปเพื่อความ สลดอย่างใหญ่หลวง เพื่อประโยชน์อย่าง ใหญ่หลวงนะครับ เพื่อ ความ จริงๆแล้วเนี่ยท่านบอกว่าในส่วนของเกษมจากโยคะนะครับ แล้วก็เพื่อความมีสตินะครับ แล้วก็เพื่อวิชาและวิมุตติ ดังนั้นเนี่ยท่านบอกว่าทำทำเอก ที่เป็น ทำเอกก็คือกายคตาสตินะครับ ดังนั้นจึงทำให้ท่านบอกว่าบุคคลที่บริโภค นะครับ กายคตาสติ คำว่าบริโภคก็คือเจริญ บุคคลที่เจริญกายคตาสตินะเท่ากับบริโภคอมตะ เท่ากับบริโภคอมตะนะครับดังนั้นก็คือถ้าเผื่อว่าบุคคลบุคคลใดบุคคลหนึ่งเสื่อมจากกายคตาสติเท่ากับว่าบุคคลนั้นได้เสื่อมจากอมตะ ถ้าบุคคลใดผิดพลาดกับกายคตาสติ แสดงว่าบุคคลนั้นกำลังผิดพลาดกับอมตะ นะครับดังนั้นก็คือสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้รู้ว่า สิ่งที่เราติดอยู่เนี่ยที่เราจะพ้นก็คือร่างกายเราเนี่ยครับขันธ์ห้าดังนั้นการที่เราจะพรากออกจากขันธ์ห้าเนี่ยกายคตาสติจึงเป็น จึงเป็นธรรมเอกในการที่เราพิจารณากลับเข้ามาแล้วก็สามารถ ละคลายได้ตั้งแต่ความเป็นปฏิกูล ละคลายได้ตั้งแต่ความเป็นธาตุนะครับธาตุนิมิตปรากฏนะครับหรือว่าวัณณะปรากฏเราสามารถที่จะเข้ากสิณนะครับได้ฌานห้าเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่ง วจนะถะของคำว่ากายคตาสตินะครับเรามาดูว่าหนึ่งก็คือกายเยคตากายคตา การเป็นไปนะครับโดยการกระทำให้เป็นอารมณ์ในกองแห่งหมวดสามสิบสองมีผมขนเล็บเป็นต้นชื่อว่ากายคตา นะครับ สองก็คือกายคตาจะสาสติจาติเท่ากับกายคตาสตินะครับ ธรรมชาติที่เป็นไปโดยอาการที่กระทำให้เป็นอารมณ์ในกองแห่งหมวดสามสิบสองมีผล ขนเล็บเป็นต้นนะครับด้วย เป็นไปด้วยสติฉะนั้นจึงชื่อว่ากายคตาสติ นะครับเรามาดูในส่วนของคำว่ากายกับโกฏฐาสะเนี่ยทั้งสองอย่างนี้ก็คือแปลว่าหมวดหรือกองนะครับ ในเบื้องต้นก็คือได้แก่กองแห่งหมวดสามสิบสองมีผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น นะครับแล้วก็ได้แก่ส่วนต่างๆนะอีกในสามสิบสองหมวดดังนั้นก็คือตรงนี้ในส่วนของกายหรือโกฏฐาสะเนี่ยจะชื่อแปลว่ากองหรือหมวดของสามสิบสองอาการสามสิบสองในร่างกาย นะครับส่วนกายคตาสติกรรมฐานเนี่ยสามารถเรียกได้อีกสามชื่อนะอันนี้ให้เราจำเอาไว้เผื่อเวลาที่เราไปอ่านในพระสูตรนะครับ ในชื่อของแรกก็คือกายคตาสติกรรมฐานที่เรากำลังศึกษาอยู่ นะครับแล้วก็อีกชื่อหนึ่งคือโกฏฐาสกรรมฐานนะก็คือกองให้รู้ว่าตรงนี้ก็คือกองแห่ง กายแห่งสามสิบสองมีผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้นนะครับหรืออีกอันหนึ่งก็คืออาการสามสิบสองเลยทวัตติงสกายกรรมฐานนะครับสามชื่อนี้เนี่ยก็คือ พยัญชนะต่างกันมีเนื้อความเหมือนกัน ลืม เอาปากกาให้นะครับ อ่านะครับ เรามาดูว่าในกายคตาสตินะสองในนะในแรกเป็นเรื่องของสติปัฏฐานใน นะครับในส่วนของสติปัฏฐานในพูดถึงกายานุปัสสนาสติปัฏฐานสิบสี่ปัปพะ ยังจำกันได้อยู่ไหม ปัปพะแรกคืออะไรครับ อานาปานสติมีลมหายใจเข้าออกเป็นเบื้องต้น มีอะไรเป็นที่สุดเออเอาที่สุดกัน มีกระดูกกระดูกแหลกเหลวเป็นที่สุดป่าช้าสุดท้ายเลยกระดูกแหลกเหลวเป็นที่สุดคราวนี้ถ้าเราจะดูอ่าสมมุติว่ามีหนึ่งมีอานาปานสติสอง อิริยาบถบัพพะสาม สัมปชัญญะสี่จตุสัมปชัญญะนะครับสี่ ถ้าเผื่อว่าไม่สามารถเข้าสู่สภาวะของธาตุสี่ได้ก็คือแสดงว่ามีราคะเยอะ ก็เลยต้องเจริญปฏิกูล ปฏิกูลสัญญานะครับพอเจริญปฏิกูลต่อไปให้เจริญ ธาตุโดยตรง ก็คือธาตุมนสิการและปัปพะหลังจากนั้นถ้ายังไม่เข้าสู่ธาตุสี่ให้ทำยังไงเอ่ย แสดงว่ามีราคะเยอะขึ้นไปอีกนะ ก็ให้พิจารณาอสุภะโดยพิจารณาโดยความเป็นอาทีนวานุปัสสนาคือพิจารณาโดยการข่มกิเลสเบื้องต้น แต่ว่าให้พิจารณาป่าช้าทั้งทั้งเก้า นะครับก็ทำให้ในส่วนตรงนี้เนี่ยส่วนในสิบสี่ปัปพะนะครับพระองค์แสดงในเรื่องของวิปัสสนาไว้กี่ปัปพะ จำได้ไหมครับ วิปัสสนาแสดงไว้กี่ปัปพะ
ธรรมานุปัสสนา
อ่าไม่ส่วนของกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน
อ๋อกายานุปัสสนา
อานาปานะใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ป่าช้าไม่ใช่
อิริบท อิริบทแสดง ความเป็นวิปัสสนาไว้อิริบทมีอะไรบ้างครับสัมปชัญญะ และอะไรอีกเอ่ย
ธา
อ่าก็คืออิริบทกับส่วนนี้แล้วก็ธาตุมนสิการและปัปพะสามอันนี้เนี่ยแสดงด้วยอำนาจของวิปัสสนา ส่วนป่าช้าทั้งเก้าท่านแสดงไว้ในอำนาจของอาทีนวานุปัสสนาแต่ว่าสงเคราะห์เข้าในวิปัสสนาด้วย นั้นวิปัสสนาทั้งหมดมีสิบ สองคือเก้าบวกสาม นะครับอีกสองเป็นอำนาจของสมถะวิปัสสนาคือเออสมถะก็คือ อานาปานสติกับ ปฏิกูลสัญญาให้เราพยายามแยกนะครับแยกเอาไว้ว่าเกี่ยวข้องตรงนี้ คราวนี้เรามาดูในส่วนของถ้า อนุสตินะครับอนุสติในเนี่ยโกฏฐาสามสิบ โกฏฐาสะสามสิบสองมีผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้นนะครับตรงนี้ก็ชื่อว่ากายคตาสติเหมือนกันดังนั้นเวลาที่เราเจอในพระสูตรให้รู้ไว้ว่าท่านกล่าวในมุมไหน นะครับถ้าเผื่อว่ากล่าวในเรื่องของสติปัฏฐานทั้งสี่เนี่ยสติปัฏฐานที่เป็นหมวดของกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ย ถามว่าในโกฏฐาสะตรงนี้อยู่ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานไหม อยู่ไหมครับ ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานตัวปฏิกูลคืออะไรเอ่ยการพิจารณาปฏิกูลอะไรเป็นปฏิกูล ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานอาการสามสิบสอง พิจารณาอาการสิบสาม สิบสองด้วยความเป็นปฏิกูลหมายความว่าล็อก ล็อกแล้วคำว่าล็อกก็คือล็อกเป้า แต่ถ้าเจริญกายคตาสติยังไม่ได้ล็อกเป้า คำว่าไม่ได้ล็อกเป้าคือเวลาบริกรรม ผมขนเล็บฟันหนังไปเรื่อยๆจะมีนิมิตปรากฏสามอย่างไม่ใช่เฉพาะปฏิกูล หมายความว่าธาตุนิมิตปรากฏได้ วัณณะนิมิตปรากฏได้ปฏิกูลนิมิตปรากฏได้ดังนั้นก็คือหมายความว่าจะมีความต่างกันเรื่องของการ วิธีการพิจารณาในการบริกรรมนะครับก็คือบริกรรมช่วงแรกเนี่ยเป็นกายคตาสติเมื่อไหร่ที่เห็นโดยความเป็นปฏิกูลอย่างเดียว จะเข้าไปอยู่ในส่วนของปฏิกูล ตัวปฏิกูลใน กายานุปัสสนาสติปัฏฐานดังนั้นก็คือแสดงว่ามีความเกี่ยวข้องกันอยู่นะครับก็คือดังนั้นให้รู้ว่าทั้งสองนัยยะเนี่ยเรียกกายคตาสติเหมือนกัน นะครับมีคำถามไหมครับในส่วนของหน้าแรก
ตัว ก็วิปัสสนาใช่ไหมครับ
ตัวไหนนะครับ
ธาธาตุ
ธาตุมนสิการและปัปพะเป็นเป็นวิปัสสนา เพราะว่าพิจารณาธาตุสี่โดยที่ไม่ได้พิจารณา แยกละเอียดเลยนะแค่เอาโคมาแยกเป็นสี่กอง สี่แพร่ง แล้วเห็นว่าความเป็นสัตว์บุคคลไม่มีแสดงว่าต้องเป็นติขะบุคคลนะเข้าถึงธาตุโดยที่พิจารณาการแยกแค่นั้นเองแต่ถ้าเผื่อว่าเป็นลักษณะจตุธาตุที่เราจะเรียนกัน เราจะเอาบัญญัติมาแยกกระจายเยอะแยะหมดเลยเพื่อเข้าสู่ธาตุนิมิต หลังจากเข้าสู่ธาตุนิมิตแล้วสู่เข้าสู่ธาตุจริงๆนะครับดังนั้นจะมีลำดับขั้นตอนอยู่ดังนั้นในส่วนของธาตุมนสิการและปัปพะเห็นไหมว่าไม่มีคำว่าว่าวัฏฐาน ว่าวัฏฐานแปลว่าอะไรครับ บาลีแปลว่าแยกนะฮะ ว่าวัฏฐาน
กำหนด
กำหนดนะก็คือ การกำหนดเพื่อที่จะเอ่อก็เรียกอะไรคล้ายๆกับแยก นะเพื่อที่จะให้เข้าสู่ในส่วนของตัวนิมิตแล้วก็เข้าสู่สภาวะนะครับแต่ส่วนธาตุมนสิการและปัปพะเนี่ยก็คือเขา มนสิการโดย แยกกายออกเป็นกองๆนะครับแล้วก็เห็นว่า เอ่อไม่มีสัตว์อยู่ในนั้นถามว่าเวลาที่เราเห็นรถนะครับ เราเห็นรถเนี่ยรถที่ญาติโยมมารับเราเห็นเป็นรถใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันใช่รถไหม มันใช่รถไหม มันไม่ได้ใช่รถ แสดงว่า ไอ้รถจริงๆเนี่ยก็คือมันเป็นบัญญัติที่เรียกชื่อ แต่ถ้าสภาวะของรถคืออะไร สภาวะของรถ เราไปดูที่เชียงกงใครรู้จักเชียงกงบ้างเอ่ยที่เขาชำแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างออกเป็นชิ้นๆ พอเราไปเห็นพวงมาลัยเราไม่เรียกพวงมาลัยว่ารถ เราไปเห็นเบาะเราไม่ได้เรียกเบาะว่ารถ เราไปเห็นล้อก็ไม่เรียกว่ารถถูกไหมครับ นั่นคือการแยกพอแยกแล้วคนนั้นจะไม่เรียกว่ารถ จะเอาบัญญัติออกไปแล้วจะจับแต่ละส่วนตรงนั้น นะครับเหมือนกันถามว่า เวลาที่เมื่อก่อนที่เรากิน บุคคลนะที่ทานเหล้านะ ถามว่าเขาทานเหล้าหรือเขาทานอะไร เขาทานเหล้าไหม เหล้าคืออะไร เหล้าเป็นสิ่งที่เรียกขึ้นมาใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วในเหล้านั้นคืออะไรเอ่ยแอลกอฮอล์ จริงๆเราดื่มแอลกอฮอล์แล้วเราดื่มเหล้า
แล้ว
เราดื่มเราดื่มแอลกอฮอล์ ดังนั้นจึงทำให้การเรียกชื่อกับสิ่งที่มันมีสภาวะเนี่ยเราอย่าไปติดชื่อแค่นั้นเอง ที่เราบอกว่าเรื่องของการเดินก็เหมือนกัน ดังนั้นหมายความว่ามันจะมีลักษณะของการเรียกเพื่อสิ่งที่มันมีอยู่จริง แต่ว่าสะดวกในการเรียกแค่นั้นเองนะครับดังนั้นก็คือตรงนี้ให้เรามีความรู้สึกว่าถ้ากระจายออกไปแล้วเนี่ยเราก็จะไม่เห็นความเป็นสัตว์อยู่นะครับอ่าคราวนี้ เราไปต่อนะครับมาดูโกฏฐาสะตั้งแต่แรกเกิดนะครับจำกันได้ไหม ถ้าจำไม่ได้ก็ลองดูนะครับว่าที่เราเกิดเป็นแบบนี้นะครับขณะที่ปฏิสนธินะครับมีรูปกี่กลาบครับสาม สามกลาบนะครับสามสิบรูปนะก็คือกายทัศกะภาวะทัศกะแล้วก็วัตถุทัศกะหลังจากนั้นเป็นยังไงเอ่ย เตโช เตโชตรงนี้เป็นไออุ่นนะครับตั้งแต่ทิฏฐิขณะขึ้นมานะครับหลังจากนั้น ในสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยเรียกว่ากาละละนะครับน้ำใสๆนะครับแล้วก็น้ำล้างเนื้ออพุทธะนะครับพอสัปดาห์ที่สองที่สามเกิดชิ้นเนื้อเรียกว่าเปสินะครับหลังจากนั้นเนี่ยก่อนสัปดาห์สี่สัปดาห์ห้าเนี่ยจะเป็นก้อนเนื้อที่เรียกว่า คณะนะครับเรียกว่าคณะเป็นก้อน พอถึงสัปดาห์สี่หรือสัปดาห์ห้าจะเกิดปัญจสาขาเกิดขึ้นนะครับดังนั้นพอเรามาดูว่าในส่วนการที่ ช่วงที่เกิดขึ้นเนี่ยชีวิตตะนวกกลาตรงนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นนะก็คืออย่างที่บอกว่าตรงนี้เป็นปาจกะเตโชนะขึ้นมาเพื่ออะไรเอ่ยชีวิตตะนวกกลาในราวสัปดาห์ที่หนึ่งเพื่อย่อย ย่อยอาหารนะครับ พอสัปดาห์ที่หนึ่งมีอาหารแล้วอาหารนี้จะทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ ตาหูจมูกลิ้นนะครับก็คืออายตนะที่เหลืออาหารเข้าไปทำให้ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นรูปรูปเหล่านี้เกิดจากกรรมนะในราวสัปดาห์ที่สิบเอ็ด นะหรือราวสัปดาห์ประมาณเดือนที่สอง สองครึ่งโดยประมาณนะครับพอหลังจากนั้นมีอายตนะแล้วก็มีโครงกายนะโครงกายราวๆสัปดาห์ที่สิบสองผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้นเนี่ยเริ่มเกิดขึ้น ในโกฏฐาสะนะครับหลังจากนั้นสัปดาห์ที่สี่สิบสองเนี่ยอวัยวะจะครบบริบูรณ์ ธาตุดินยี่สิบเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับธาตุน้ำสิบสองนะครับส่วนธาตุไฟสี่ ไฟที่ ให้ไออุ่นสันตปนะเตโชแล้วก็ไฟที่ เวลาเราเป็นไข้เรียกว่าทานะเตโช แล้วไฟที่ทำให้แก่เรียกว่าเชื่อนะเตโชแล้วก็ไฟที่ย่อยอาหารเรียกว่า ปาจกะ ส่วนธาตุลมหกเป็นอะไรครับลมพัดขึ้นเบื้องบนลมพัดลงเบื้องล่างลมในช่องท้องลมในลำไส้ลม ลมในสารพางกาย อังคะมังคะอ่าแล้วก็ลมหายใจเข้าออกหกประเภทนะครับอันนั้นก็คือสัปดาห์ที่สี่สิบสองเนี่ยก็จะมีธาตุสี่เนี่ยครบ นะครับอ่าคราวนี้เรามาดูว่าก่อนที่เราจะมาดูในส่วนของโกฏฐาสะสามสิบสองเนี่ยเราเคย เราเคยท่องกันไว้เอ่ย อายังโคเมกายโย กายของเรานี้ แลไหม อุทธังปาดาตาลาเบื้อง บนแต่พื้นเท้าขึ้นไป อะโทเม เมอะอะโทเกสมัทธกาเบื้องต่ำแต่ ปลายผมลงไป ตะจะปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานัปปการัสสะอสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่าง อัตถิอิมัสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้นะเรามาดูว่ามีอะไรบ้างของเรานะครับ หมวดที่หนึ่งนะครับตะจะปัญจกะมีโกฏาสะอยู่ห้านะครับบอกแล้วว่า ในอรรถกถาสมัยโบราณเนี่ยเขารู้ว่าวิธีการจัดเรียงข้อมูลที่ดีที่สุด การแบ่งเป็นหมวด นะครับปัญจกะฉักกะนะตรงนี้เป็นส่วนที่จะทำให้เราจำได้ง่ายนะครับเกสาโลมานาขาทันตาตะโจนะครับภาษาไทยคือผมขนเล็บฟันหนังนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราจะมาอนุโลมปฏิโลมกันดูนะครับว่า เดี๋ยวจะมีวิธีการนะครับหมวดที่สองคือวักกะปัญจกะนะครับมีโกฏาสะห้าคืออะไรครับ ใครจำได้ถ้าไม่ดูอ่ะเราไม่ดู เกสาไปแล้ว มังสังนหาลูอัฐิอัฐิมินชังวักกังนะครับ แปลภาษาไทยคือ เนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตตรงนี้ไม่ใช่ม้ามนะ คือไม่รู้ว่าม้ามไปแปลตอนไหนผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าแปลว่าไต นะครับหมวดที่สาม อ่าหมวดที่สามคือปัปภาสะปัญจกะนะครับมีโกฏาสะห้าคืออะไรครับ หะทยังยะกนังกิโลมะกังปีหะกังปัปผาสังแปลว่าอะไรครับหัวใจ ตับพังผืดม้ามปอดนะครับม้ามปอด ส่วนหมวดที่สี่ก็คือมัทธลุงคะปัญจกะนะครับมีโกฏาสะห้าได้แก่ อันตังอัตตะคุณังอุทริยังกะรีสังมัทธลุงคัง นะครับ ในส่วนของมัทธลุงคังตรงนี้มีเพิ่มเข้ามาในส่วนการเจริญในส่วนของโกฏาสะก็คือไส้ใหญ่ สายรัดไส้อาหารใหม่อาหารเก่ามันสมองนะครับส่วนสายรัดไส้ตรงนี้ที่บอกว่าไส้น้อยเนี่ยจริงๆก็ใช้คำว่าไส้น้อยก็ได้แต่ถ้าเราจะแปลผิด เราคิดว่าไส้น้อยคืออะไรครับ เราคิดว่าไส้น้อยคืออะไรครับลำไส้เล็กจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับถามว่าอันตังตรงนี้ตั้งแต่ สุดสุดจากไหนไปไหนอันตังตรงนี้รู้ไหม คอหอยเนี่ยตรงนี้นะฮะจนถึงหูรูดทวารแสดงว่าตรงนี้จบแล้วนะว่าไส้ทั้งหมดทั้งไส้ใหญ่ไส้น้อยเนี่ย สามสิบสองศอกเนี่ยเป็นส่วนของไส้ใหญ่หมดส่วนอันตะคุณางตรงนี้ถ้าเราไปดูก็คือสายรัดไส้ เป็นส่วนที่ยี่สิบเอ็ดขดของของไส้ทั้งหมดมาเนี่ยจะมีส่วนของตัว ตัวอันตะคุณางเนี่ยพยุงเอาไว้ เป็นสายรัดไส้นะเหมือนกับไส้หมูเห็นไหม เวลาที่เราเอาไส้หมูมันยืดไม่ได้ใช่ไหมเพราะมันมีอันตะคุณาง ทำให้ขดให้มันอยู่ได้อยู่นะครับอันนี้ก็คือจะมีสิ่งที่เราจะอาจจะเข้าใจกันไม่ตรงกันนิดหนึ่งนะครับหมวดที่ห้าคือ เมธาจักขะนะเมธาฉักกะฉักกะก็คือหกเรามาดูว่ามีอะไรบ้างครับ ปิตตังเสมหังปุโพโลหิตังเสโทเมเมโทนะครับก็คือน้ำดี เสลด น้ำหนองเลือด เลือดอะไรครับเหงื่อมันข้นนะครับมันข้น แล้วก็อัสสุนะครับตัวมุตตะฉักกะนะครับก็คืออัสสุ วสาเขโรสิงคานิกา ลสิกามุตตังนะครับก็แปลว่าน้ำตามันเหลวน้ำลายน้ำมูกน้ำมันไก่ข้อแล้วก็น้ำมูดนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องของความเป็นจริงที่อยู่ข้างในของเรา ที่เราไม่เคยมองไม่เคยนึกไม่เคยสนใจเขา นะครับแต่เราก็จะมีความรู้สึกว่าเราทนุถนอมสิ่งเหล่านี้มากเพราะอะไรครับ เราไม่เห็นความเป็นจริงนะผมเคยยกตัวอย่างนานมาแล้วขออย่างยกตัวอย่างอีกนิดนึง ในส่วนของพิจารณาปฏิกูลในสติปัฏฐานเนี่ยท่านพูดเขาพูดถึงไถ่ ไถ่มีปากสองทางไถ่คืออะไรครับ ไถ่ ถุงยาวๆนี่นะโยมก็รู้จริงไถ่ ผมยังไม่รู้เลยว่าไถ่คืออะไร นะท่านบอกไว้ว่าไถ่ก็คือมีของอะไรอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลยนะครับผมยกตัวอย่างเนี่ยผมเคยเคยจินตนาการแล้วก็มีความรู้สึกว่าอนุมานไปแล้วมีความรู้สึกว่ามันเป็นความเป็นจริง สมมติว่า ผมพาทุกท่านนะผมเป็นไกด์นะผมเป็นไกด์ผมพาทุกท่านเนี่ยไปดูกระบวนการผลิต ของหมอนยี่ห้อหนึ่ง ราคาประมาณ สามหมื่น หมอนเนี่ยนะหมอนราคา สามหมื่น นะครับดังมากนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าขบวนการที่ทำให้การนอนแล้วก็ ติดกับคอดีทุกอย่างทุกอย่างดีหมดเลยนะครับดีที่สุดในโลก นะครับพอไปดูขบวนการนะเราก็จะเห็นว่ามีขบวนการการที่เอาไส้ในใส่ในหมอนเนี่ยก็คือมีขบวนการหมัก ของปฏิกูลทั้งหมดนะซากหมาเน่าซากอะไรก็ตามแต่อุจจาระปัสสาวะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเอามาใส่ในถังผลิตนะฮะหลายล้านลิตรลูกบาศก์เอาขยะทั้งหมดมาหมดเลยแล้วก็เกิดฟองปุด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 ขึ้นเหม็นเน่ามาก มีแก๊สอยู่บางตัวที่ทำให้มีคุณสมบัติที่ทำให้การนอนและรักษาสุขภาพเรื่องคอนะครับ คือทุกอย่างสกปรกมากเลยนะครับแล้วเราก็เห็นกระบวนการจนกระทั่งเอามาใส่ถุง เราก็เห็นหมดเลยนะมีตู้กระจกเราก็เห็นเขาใส่นะแล้วก็คนงานเขาต้องใส่ชุดแบบปิดแน่นหนาว่ามันเหม็นมาก นะครับพอใส่เข้ามาปุ๊บแล้วก็แพ็คอย่างดีแล้วผ้าก็อย่างดีนะครับแล้วก็ทุกอย่างของหมดเลยนะตั้งแต่แพ็กเกจจิ้งทุกสิ่งทุกอย่างมาปุ๊บพอเราเห็นกระบวนการเสร็จแล้วปุ๊บในฐานะที่เรามาเยี่ยมโรงงานเขา เขาก็แจกหมอนคนละหนึ่งใบ กลับไปบ้านในมูลค่าสามหมื่นฟรี หลังจากนั้นเป็นไงครับ เราเอากลับไปนอนแล้วรู้สึกยังไง เห็นหมดหรือยังว่าข้างในเป็นยังไงครับ แล้วถามว่าขณะที่นอนเนี่ยรู้สึกไหมว่ามันมันจะเป็นยังไง ในเมื่อเราเห็นความเป็นจริงแล้ว ส่วนตรงนี้อย่างที่ผมบอกว่าเมื่อไหร่ที่ปัญญาเห็นความเป็นจริงของกายเราจะมีความรู้สึกว่าเรานอนอยู่กับ สิ่งที่เป็นสุสานนะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสกปรกโสโครกอยู่ ในกระเพาะของเราเนี่ยต้องบอกว่า มันปุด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 ทั้งนั้นเป็นฟองแล้วก็ถ้าไม่มีเสมหัง ที่ไปคุมไว้ที่กระเพาะนะครับ กลิ่นที่เราออกมาจากการคุย มันจะเหม็นมาก มันจะเหม็นมากแล้วเลอของเราก็จะเหม็นมาก เพราะว่าลมที่อยู่ในช่องท้องเนี่ยถ้าไม่มีเสมหะ เดี๋ยวเราจะดูกระบวนการของเสลด เขาจะไปคุมในในกระเพาะ เพื่อที่จะไม่ให้กลิ่นเนี่ยออกขึ้นมาทางปากนะครับแต่หลายๆคนเนี่ยมีความบกพร่องเรื่องของตัวนี้คือคล้ายๆตรงนี้เนี่ยเสมหะตรงนี้คล้ายๆกับเหมือนแหนนะพอเวลาอาหารลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะแตก เหมือนกับเราขว้างหินไปที่แหนแล้วมันก็หุบเข้ามา ในกระเพาะเราเหมือนกันมันลงไปเนี่ยมันก็จะหุบเข้าหุบออกนั้นกลิ่นของเราเนี่ยมันจะไม่มีเพราะว่าตัวนี้จะคุมอยู่ แต่คนที่มีเสมหะคุมอยู่น้อยเนี่ย มีอาการของพูดออกมาแล้วปากก็จะ มีกลิ่นแรงมากไม่ใช่ขี้ฟันนะครับกลิ่นจากข้างในสุสานข้างในที่ออกมานะครับนั่นก็คือในส่วนที่อยากให้เรามีการรู้สึกว่า ให้คิดว่าหมอนที่เรานอนเนี่ยร่างกายเราเหมือนกันที่เรากำลังนอนกอดอยู่นอนกอดสิ่งสกปรกไหม ในอรรถกถาท่านบอกว่าลองชี้ดูซิว่าส่วนไหนของเราสะอาด ชี้ได้ไหม ส่วนไหนสะอาดมีแต่ทำความสะอาด ทั้งหมดมีแต่ความสกปรก